นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกราบขอบพระคุณครับ เพราะฉะนั้นพฤติการในการจัดตั้งรัฐบาลที่เราเห็นชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาไปสุมหัวกันจบเรียบร้อยแล้วปล่อยข่าวมาว่าจะเอาเศรษฐาเป็นนายก เอาพูดตรงๆเลยก็แบบเนี้ย นะพฤติกรรมที่เขาออกมาก็ปล่อยข่าวมาว่าเขาตกลงกันเรียบร้อยแล้วก้าวไกลต้องทำใจ นะต้องยอมเสียสละ บอกตัวเองไปเป็นฝ่ายค้าน ก้าวไกลก็จะไปเสียสละทำไม นะครับนะมันไม่ใช่ดีลับมันทำกันเปิดเผยแล้วก็ให้คนอื่นเป็นเป็นคนกดดัน อาจจะ เอฟ ซี บ้างคนดังบ้างพรรคพวกตัวเองบ้างใครบ้างสื่อบ้าง นะ นะครับพฤติกรรมต่างๆที่เขาไปเจรจาอะไรกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องลับมันเป็นเรื่องเปิดเผยเขาตกลงตกอะไรกันเรียบร้อยแล้วเขาก็ต้องการให้ เอ่ออะไรสื่อมวลชนได้ทราบประชาชนได้ทราบ นะครับมันไม่มีอะไรลับครับ นะพฤติกรรมต่างๆที่ออกมาการปล่อยข่าวลือทั้งหลายเนี่ยก็มีเจตนาคือเพื่อให้เห็นว่าการจัดตั้งรัฐบาลระหว่างพรรคก้าวไกลกับเพื่อไทยไปไม่ได้เพราะ เพราะอะไรครับเพราะว่า พรรคการเมืองและสว ไม่เอาก้าวไกลทุกคนไม่เอาก้าวไกลแล้วก็มีคำนิยามว่าก้าวไกลไม่มีเพื่อน นะครับนะก็จะใช้คำนี้ไม่มีเพื่อนไม่มีเพื่อนส่งไปให้คนนั้นทีคนนี้ทีช่วยกันพูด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 กดดันกดดันก้าวไกล นะนะทั้งๆที่พวกเขาเหล่านั้นก็ได้ตกลงอะไรต่างๆกันเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องครับ ก็บอกว่าไม่มีเพื่อน ความจริงแล้วเนี่ยพรรคก้าวไกลแล้วก็พิธาเนี่ยมีเพื่อน เพื่อนเยอะด้วย เพื่อนเยอะกว่าพรรคเพื่อไทย เพื่อนเยอะกว่าพรรคลุงตู่ลุงป้อมแล้วก็เพื่อนเยอะมากกว่าเขาเรียกอะไร พรรคภูมิใจไทยพรรคอะไรต่างๆเยอะกว่าเพราะว่าอะไรเพื่อนตั้งสิบสี่ล้านคน นะครับ ประชาชนนะครับคือเพื่อนของพรรคก้าวไกล นะแต่ก้าวไกลไม่ นับพวกเผด็จการเป็นเพื่อน ไม่นับสวสวะบางคนเป็นเพื่อน ไม่นับพรรคการเมืองเผด็จการเป็นเพื่อนไม่นับ พรรคการเมืองที่หน้าอย่างหลังอย่างเป็นเพื่อนไม่นับพรรคการเมืองขี้โกง นะครับพรรคการเมืองขี้โกงคอร์รัปชันเป็นเพื่อนเพราะฉะนั้นพรรคก้าวไกลมีเพื่อนเต็มบ้านเต็มเมือง ผู้แทนราษฎรชื่อมันก็บอกแล้วมาจากราษฎรเราต้องมีราษฎรเป็นเพื่อน ถ้าเรามีพรรคการเมืองเป็นเพื่อนเราคงไม่ได้รับการเลือกตั้งเราได้รับการเลือกตั้งเพราะเรามีประชาชนเป็นเพื่อน อ่านะครับ เพราะฉะนั้นพฤติการในการจัดตั้งรัฐบาลที่เราเห็นชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาไปสุมหัวกันจบเรียบร้อยแล้วปล่อยข่าวมาว่าจะเอาเศรษฐาเป็นนายก เอาพูดตรงๆเลยก็แบบเนี้ย นะพฤติกรรมที่เขาออกมาก็ปล่อยข่าวมาว่าเขาตกลงกันเรียบร้อยแล้ว ก้าวไกลต้องทำใจ นะต้องยอมเสียสละ บอกตัวเองไปเป็นฝ่ายค้าน ก้าวไกลก็จะไปเสียสละทำไม ชนะเลือกตั้ง มันก็ต้องได้สิจะไปเสียสละได้ไงไอ้พวกแพ้เลือกตั้งไอ้พรรคลำดับรองๆที่แพ้เลือกตั้งทั้งหลายพวกนี้ต้องเสียสละ นะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ จะไปเสียสละทำไม ชนะเลือกตั้งไม่ต้องไปเสียสละนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ อืมนะฮะ ก็ให้ความรู้ตากับพี่น้องประชาชนนะครับ อ่านะฮะ นะชัดเจนนะฮะ นะครับเราชนะเลือกตั้งเราจะไปเสียสละทำไม ชัดเจนนะ นะมันก็มีตรรกะวิบัติ นะตรรกะที่ไม่สมเหตุสมผลชนะเลือกตั้งไปเสียสละ คนที่มันแพ้เลือกตั้งต้องเสียสละเช่นมีเสียงเดียวเงี้ยต้องเสียสละ มีไม่กี่เสียงหรือแพ้เลือกตั้งต้องเสียสละคนชนะต้องได้รับรางวัลไม่ใช่เสียสละ ตรรกะแบบนี้มันตรรกะที่มันเป็นตรรกะขยะ <coughs> นะครับ สถานการณ์ตอนนี้เขาก็ลุมบีบพรรคก้าวไกลเพื่อไทยทั้งร้องเรียนส่งศาลรัฐธรรมนูญห้ามโหวตซ้ำร้องปปช เล่นทุกทาง ไม่อยากให้ก้าวไกลเข้าไปร่วมรัฐบาลเพราะอะไรฮะเพราะก้าวไกลเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นก้างขวางคอในการที่จะโกงกินบ้านเมือง เพราะพรรคก้าวไกลเขาประกาศแล้วเขาจะปราบคอร์รัปชัน อ่า แล้วก็อะไรทุนผูกขาด นะครับเจ้าสัวพลังงาน นะเหล้าเบียร์อะไรต่างนะการวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งเขาประกาศชัดเพราะฉะนั้นไอ้ทุนผูกขาด นะเผด็จการทหาร คณะคสชหรืออะไรต่างคนเหล่านี้ก็รวมหัวกัน สหบาทาไม่อยากให้เป็นเพราะอะไรถ้าเป็นปุ๊บ พวกเขาจะคดโกงโกงกินลำบากเพราะฉะนั้นก้าวไกลก็ต้องอ่าก็ต้องพยายามอ่าต่อสู้กันต่อไปสถานการณ์ตอนนี้ เขาก็ปล่อยข่าวว่าเศรษฐาจะเป็นนายกนะอะไรทำนองนั้น แต่ทำไปทำมาแล้วคนที่อยากจะเป็นนายกมากที่สุดเท่าที่เราติดตามข่าวมันก็ดูไม่ยากก็คือลุงป๊อก นะครับ นะเพราะฉะนั้นคนที่เรียกเงินคืนครับเพราะอะไรเพราะคุณไปเอาไปปลูกสร้างอาคารสูง
ร้องมีโอกาสเป็นนายกว่า
นะครับ แล้วก็ฝ่าฝืนพรบอาคารทางเข้าทางออกแคบกว่าที่กฎหมายกำหนด แล้วก็ทางแคบ แล้วก็ทางเข้าทางออกไปไปขอใช้พื้นที่ของหน่วยงานของรัฐโดยไม่ผ่านมติครม.มันก็ผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาให้ ทุบทิ้งหรือว่า เพิกถอนการอนุญาตก่อสร้างก็เท่ากับว่าอาคารผิดกฎหมายก็ต้องทุบทิ้งตามกฎหมายอาคารอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนใครได้รับความเสียหายก็เป็นไง ก็ฟ้องเจ้าของอาคาร ส่วนเจ้าของอาคารจะไปฟ้องเจ้าหน้าที่หรือไม่ผมว่าฟ้องไม่ได้ เพราะอะไรเพราะคุณก็รู้อยู่แล้วว่ามันมันผิดกฎหมาย คุณทำโครงการเป็นพันล้านหมื่นล้านคุณจะไม่รู้หรอกครับว่าการก่อสร้างอาคารชุดเนี่ย มันผิดกฎหมายหรือไม่ผิดกฎหมาย แล้วคนที่เขาร้องเนี่ยคือใครฮะชาวบ้านในซอยเขาไปร้อง นะชาวบ้านในซอยฟ้องศาลปกครองคุณต้องรู้อยู่แล้วคุณทำธุรกิจมาอันไหนผิดกฎหมายไม่ผิดกฎหมายแต่คุณมีฝ่ายกฎหมายมีความรู้ทางกฎหมายเป็นอย่างดีเจ้าของอาคารเนี่ย เพราะฉะนั้นคุณบอกว่า พอศาลปกครองสูงสุด สั่งเพิกถอนใบอนุญาตก่อสร้างแล้วคุณจะไปฟ้องหน่วยงานราชการจะไปฟ้องอะไร คุณก็รู้อยู่แก่ใจว่าคุณทำผิดกฎหมายหรือเปล่าส่วนในเจ้าหน้าที่ที่อนุญาตให้คุณปลูกสร้างเนี่ย รับเงินรับทองหรือเปล่า ซิกแซกหรือเปล่า นะ นะถ้าถามผมเนี่ยหลังจากศาลปกครองสูงสุดเนี่ยสั่งสั่งว่าการขออนุญาตปลูกสร้างเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยเจ้าหน้าที่เหล่านั้นจะต้องติดคุก นะครับจะต้องติดคุกเพราะฉะนั้นก็ฝากลูกบ้านทั้งหลายนะที่ฟังผมอยู่ผมไม่ได้บอกว่าโครงการไหนนะ นะ ดำเนินคดีเลยนะอันดับแรกก็ฟ้องเจ้าของโครงการเอาให้เอาเงินคืนมา เหมือนกับสนามกอล์ฟจำได้ไหม สนามกอล์ฟแห่งหนึ่ง นะหมู่บ้านแห่งหนึ่งก็ไปเอาที่ธรณีสงฆ์มาทำการก่อสร้างอันนี้เหมือนกันนะ นะหน่วยงานราชการไปอนุญาตให้ปลูกสร้างบ้านได้อย่างไรอ่ะ ไปสร้างสนามกอล์ฟได้อย่างไรอ่ะ นะครับสุดท้ายก็มี เจ้าหน้าที่หรือผู้เกี่ยวข้องก็ติดคุกติดตารางไป นะกรณีนี้ ลูกบ้านที่รับความเสียหายต้องไปฟ้องเจ้าหน้าที่นะ นะฟ้องเจ้าของโครงการเรียกเงินคืนก่อนเพราะตอนนี้ ในเมื่อคอนโดคุณ โดนศาลสั่งเพิกถอนใบอนุญาตก่อสร้างว่าขายไม่ได้แล้วทำไง เรียกค่าเสียหายคืนนะครับ ไปหาทนายเลยใครก็ได้ฟ้องร้องเอาเงินคืนและขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ที่อนุญาตอนุญาตไปได้ไงรับเงินรับทองรับเงินใต้โต๊ะหรือเปล่าคุณเป็นเจ้าพนักงานเกี่ยวกับเรื่องการโยธาคุณต้องรู้กฎหมายดี ว่าทางเข้าทางออกเป็นที่ของหน่วยงานของรัฐ นะถึงแม้จะไปขออนุญาตมาแล้วเนี่ยผ่านมติครม.หรือเปล่าไม่ผ่านก็ผิดกฎหมายอยู่แล้ว มันตรวจสอบและสอบถามได้ไม่ยาก พฤติกรรมต่างๆในการซิกแซกทั้งหลายเนี่ยผมพูดเป็นการทั่วไปไม่ได้หมายถึงโครงการใดโครงการหนึ่งนะอันนี้ผมให้ความรู้ ทางกฎหมายเพราะเดี๋ยวนี้คอนโดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ไอ้เจ้าของเนี่ยมันเอาเปรียบ ผมทำอยู่คดีหนึ่งกันนะโครงการประมาณสามสิบกว่าชั้นก็หลายพันล้านเอาเปรียบชาวบ้านไปสร้างคอนโดอยู่ใจกลางเมือง แล้วก็สร้างเต็มพื้นที่พอสร้างเต็มพื้นที่ปุ๊บ ก็ขออนุญาตปลูกสร้างได้เราไม่รู้ว่าเขาจ่ายเงินใต้โต๊ะหรือเปล่าแต่พอพอสร้างเต็มพื้นที่ปุ๊บเวลาเขาจะ ก่อสร้างเนี่ยจะมีนั่งร้าน จะแต่งจะตั้งรถเครนรถอะไรต่างก็ต้องมาตั้งบนถนนในใน ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนในทางพระจำลอง เนี่ยแบบเนี้ย นะครับอันนี้ก็เรียนให้ให้พี่น้องประชาชนได้ อ่าได้ทราบ เนี่ย มันขออนุญาตปลูกสร้างสิ่งแวดล้อมก็ผ่านอะไรก็ผ่านผมก็เลยถามเมื่อกี้ว่ามันรับเงินรับทองหรือเปล่า รับเงินรับทองหรือเปล่าครับ จ่ายเงินใต้โต๊ะไหม มันสร้างเต็มพื้นที่เลยแต่เวลามันจะก่อสร้างเนี่ยมันก็ต้องย้ายเครื่องจักรเครื่องจักรเนี่ยมาอยู่บนถนนชาวบ้านก็เดือดร้อนแล้วมันต้องใช้เวลาในการก่อสร้างเท่าไหร่รู้ไหมฮะ สามปีห้าปีชาวบ้านก็เดือดร้อนเสียงดังเข้าออกลำบาก ปั่นจันล้มบ้าง เหล็กเหลือกร่วงมาโดนกระบาลชาวบ้านบ้างเนี่ยนี่คือความ เลวระยำของพวกนักธุรกิจ นะครับนะผมไม่ได้บอกโครงการไหนนะ นะแต่พฤติกรรมเป็นอย่างเงี้ยชอบซิกแซก สุดท้ายก็โดนทุบทิ้ง โรงแรมก็มีบางโรงแรมแถวถนนวิภาวดีก็มี ทำผิดแบบศาลก็สั่งแล้วยังไม่รื้อก็มีเท่าหูตั้ง โรงแรมคนดังด้วย คอนโดแถวๆสุขุมวิทก็หลายหลายคอนโดอ่ะ ไปสร้างในซอยในอะไรศาลสั่งเพิกถอนใบอนุญาตไม่รู้ ทุกอย่างเป็นอาคารสูงแต่ไปอยู่ในซอยแคบๆทำให้การจราจรติดขัดก็ผิดกฎหมายอันนั้นก็ เจ้าหน้าที่โยธาก็อนุญาตไป นะครับ นะเราไม่ต้องไปพูดถึงโครงการไหนแล้วรายการทนายคลายทุกข์ให้ความรู้ผมไม่สนใจพวกนี้หรอก นะคนบางคนมันทำธุรกิจมันสร้างคอนโดมันคิดอย่างเดียวว่ากูจะสร้างบวกลบแล้วกำไรจ่ายเงินใต้โต๊ะในการขออนุญาต นะเออนะยัดเงินยัดทองคือ สันดานนักธุรกิจบางคนบางท่านซึ่งผมไม่ได้บอกว่าเป็นใครและไม่ได้บอกว่าโครงการไหน เป็นการให้ความรู้นะครับจุกรู นะ นะครับเงินซื้อได้ทุกอย่างการทุจริตคอร์รัปชันมันก็ทำให้การก่อสร้างอะไรต่างๆที่ผิดกฎหมาย นะครับ